สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่บุษบาพาแซ่บก็จะมาทำลาบปลาดุกนะคะ มีปลาดุกย่างหนึ่งตัวค่ะ อันดับแรก ขอแกะปลาก่อนนะคะ ปลาตัวปลาดุกย่างซื้อมานะคะ ขอแกะปลาก่อนแล้วเราก็จะมาลาบสับปลากันค่ะ อันนี้ <laughs> สภาพแบบ พอเช้ามายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ มาแกะปลาก่อนนะคะ พอดีต้องสับปลาก่อนค่ะ หัวก้างมันเยอะ ปลาดุกซื้อมาจากตลาดค่ะ เมื่อวานเข้าตลาดเมื่อวานเย็นนะคะ ก็เลยซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาเวฟค่ะ มาอุ่นเอา โอ้ บางคนเขาบอกว่าใส่ก้างหมดนี่เลยสับให้ละเอียด แต่แม่บุษบากลัวสับไม่ละเอียดค่ะ เดี๋ยวเด็กๆกินไม่ได้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ <laughs> จะใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่า ต้องแกะปลาค่ะ ไม่ได้แกะปลาไว้ นี่ค่ะ ปลา ดุกย่าง เป็นปลาดุกซื้อมานะคะ ไม่ใช่ ปลาดุกซื้อมาจากตลาด ห้องครัวนี่ค่อนข้างร้อนนะคะ ไม่มีพัดลม ไม่มีแอร์ เนี่ยค่ะ มันจะมีก้าง ก้างมันจะอยู่ตรงท้องมัน เสร็จแล้ว นี่เหมือนกันนะคะ ใส่ไปให้หมดสับให้ละเอียด เดี๋ยวอันนี้เราสับตอนหลังดีกว่า เดี๋ยวขอล้างมือแป๊บหนึ่งค่ะ <coughs> ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอสับปลาก่อนค่ะเยอะนะคะ แบ่งไว้ก่อน เป็นเขียง เขียงมันน้อยนะคะ ก็จะเสียงดังหน่อย ก้างค่ะ เดี๋ยวลูกๆกินด้วยค่ะ เดี๋ยวเขากินไม่ได้ก้าง ก็จะหก เป็นเขียงใหญ่ค่ะ แบ่งเอาอีกแล้วกัน <coughs> เยอะ ก็ตัวหนึ่งนี้ตัวใหญ่นะ ซื้อมา40 บาทเมื่อวานค่ะ ตัวละ40 บาทปลาดุกย่าง <coughs> โอ้คลิปนี้เราก็4 นาทีแล้วค่ะ น่าใช้เวลานานหน่อยนะคะคลิปนี้ พอประมาณพอค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก เดี๋ยวมันจะนานจัด <coughs> ฟังเสียงสับปลาไปก่อนนะคะ ฟังเสียงสับปลา ไม่ได้เอาอะไรรองมันน่าจะดังหน่อย หกหมดเลยค่ะ เขียงน้อย ไม่ใช่ปลาเยอะมากนะคะ เขียงมันเล็กค่ะ แค่นี้พอนะคะ นี่ เดี๋ยวลงหมดเลย มาค่ะ เราได้มาแล้ว เดี๋ยวขอล้างมือแป๊บหนึ่งนะคะ ได้มาแล้วนะคะเนื้อปลาเนี่ยค่ะ มันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยว มาปรุงเครื่องกันเลยค่ะเรามีผักนะคะ หั่นไว้แล้วค่ะ มีพริก <coughs> หอมผักชีแล้วก็หอมซอยค่ะใบมะกรูดนิดนึง เข้าไป <coughs> มะนาว บีบมะนาวกัน <coughs> มะนาวแข็งหน่อยค่ะ น้ำไม่เท่าไหร่ เปรี้ยวไหมคะเนี่ยลูกหนึ่งเลยนะคะมะนาว <coughs> เสร็จแล้วมาดูเครื่องปรุงค่ะ ผงนัวค่ะ ผงนัวผงชูรส <coughs> พริกป่นค่ะ อู้เยอะไปเปล่า นี่แหละเยอะแซ่บดี <coughs> ข้าวคั่วค่ะ แล้วคั่วเยอะหน่อยหอมอร่อย แล้วก็น้ำปลา นิดนึง แล้วก็น้ำปลาด้วยค่ะ เหมือนเดิมค่ะน้ำปลา โอ้เยอะเลย น้ำปลานิดนึงนะคะ <coughs> คลุกเลยค่ะ นี่ค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ก็ง่ายๆค่ะลาบปลาดุกของแม่บุษบา กินกัน <coughs> เป็น <coughs> โอ้ยเจ็บคออะไรเนี่ย เป็นลาบปลาดุกแห้งนะคะไม่มีน้ำค่ะ ชอบกินแห้งนี่ค่ะดูค่ะ นี่ <coughs> ขอชิมดูก่อนนะคะ <coughs> โอเค นี่ค่ะ ผักของเรานะคะ นี่ <laughs> ขาดไม่ได้คือเพกาหรือว่าบักลินฟ้า แล้วก็มีแตงมีผัก ค่ะมากินด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ